รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ WOW WHANWHAN กันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาดีๆ บ่ายสองโมงห้าสิบนาทีแบบนี้ สัปดาห์ที่แล้ว รายการของเราก็ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ที่งดงาม ของโดมสีฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเกาะ Santorini ที่เมือง Oia ในโรงแรมที่ตั้งอยู่ท่ามกลางจุดถ่ายรูปที่สวยที่สุดของ Santorini และไปเช็คอินมุมถ่ายรูป iconic ต่างๆของเมือง รวมทั้งชิมขนมพื้นเมืองอร่อยๆไปแล้ว สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชม ไปเที่ยวชมบรรยากาศต่างๆ รอบตัวเมือง Oia กันต่อ ทั้งร้านบูติกเก๋ๆที่เต็มไปด้วยงานแฟชั่นและงานคราฟต์ผลงานของศิลปินพื้นเมือง รวมทั้งพาคุณผู้ชมไต่เขาลงไปทานอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนซีฟู้ดอร่อยๆ และไปชมจุดกระโดดน้ำจากหน้าผาสุดฮิตที่ The Eye of Saint Nicholas ปิดท้ายด้วยการพาคุณผู้ชม ไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่เมือง Oia จะว้าวขนาดไหน ติดตามได้ในรายการ WOW WHANWHAN วันนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาเจอวิวแบบนี้แล้ว เหมือนตื่นมาในความฝันเลยค่ะคุณผู้ชม เข้าใจแล้วว่าทำไมใครที่มาเมืองนี้ แล้วบอกว่าเหมือนอยู่ในโปสการ์ดพอหันไปมุมไหนก็สวยไปหมด อากาศสดใสแบบนี้ก็ต้องขอเล่นน้ำใน private pool ที่โรงแรมหน่อยนะคะ วิวสวยมาก เหมือนแหวนอยู่ในโปสการ์ดเลยจริงๆว่ายน้ำเสร็จก็ต้องขอเติมพลังหน่อย ซื้ออาหารมานั่งทานที่ระเบียงโรงแรมกันเลยทีเดียว แถมมีวิวพรีเวดดิ้งให้ดูระหว่างทานด้วย เพลินเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ว่ายน้ำเติมพลังเรียบร้อย ก็ถึงเวลาที่แหวนจะไปลุยเมือง Oia และไต่เขาลงไปอมูดิเบย์อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่โด่งดังของ Santorini กันแล้ว จะว้าวขนาดไหนตามแหวนไปกันเลยค่ะ ร้านค้าที่นี่ก็จะเห็นว่าเป็นแนวแบบบูติกมีทั้งแบรนด์เนมมีทั้ง local brand นะคะที่ก็ราคาค่อนข้างจับต้องได้นะจริงๆแล้วแล้วคือแหวนชอบมากว่ามันจะมี local brand ที่เป็นแบบทำที่นี่ handmade อะไรอย่างนี้ก็คือจะแบบไม่โหลนั่นเอง ของที่ระลึกน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย แต่ว่าสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะแหวนบอกเลยว่า เรามาถึงสักล่วงหน้าอาจจะสักวันหนึ่งหรือครึ่งวันนะคะมาตั้งตัวก่อน แล้วก็ช้อปปิ้งหาเสื้อผ้าที่เนี่ยแหละแล้วก็ใส่มันที่นี่เลย เพราะบางทีเราเห็นในรูปเอยเห็นตามในวิดีโอของยูทูบเบอร์หรือในรายการต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ feel มันจริงๆอะว่าเฮ้ยมาถึงนี่แล้วเราอยากจะใส่นั่นนะอยากใส่นี่นะ แล้วพอมาที่นี่จริงๆได้เห็นเสื้อผ้าที่เขาขายนะเฮ้ยมันแบบ feel แล้วมันใช่ คือแบบว่ามาช็อปที่นี่ได้เลย สวยจังเลยอ่ะ ของ antique ก็มี ก็คือที่ชอบมากคือที่นี่จะมีงานศิลปะสวยๆขายเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม ดูดิแบบ สวยอ่ะ Oh my god feel เหมือนอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม feel เหมือนเชียงใหม่อ่ะเป็น feel นั้นอ่ะคือมันเป็นแบบที่ที่แบบรวมงาน art เก๋ๆของศิลปินต่างๆที่แบบ ชอบในความสงบความศิวิไลซ์แล้วก็มาทำงานออกแบบงานดีไซน์ที่นี่คือนี่คือแบบใช่เลย ไปกันต่อเลยนะคะ อุ้ยแล้วนี่ Atlantis Bookstore อุ้ย ปิดอยู่อ่ะ ปิดอยู่อะ มันปิดเออ มันปิดอยู่ Atlantis Bookstore นะคะเป็นร้านหนังสือที่โด่งดังมากของที่นี่ เพราะว่ามีหนังสือที่หายากนะคะเต็มไปหมดเลย คืออารมณ์เหมือนแบบเข้าไปในแบบชั้นแบบว่าในห้องสมุดแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนั้นเลยคุณผู้ชม เขาบอกกันว่าที่นี่นะคะมี first edition ของหนังสือเรื่อง Hobbit นะคะ ซึ่งพิมพ์หลายสิบปีที่แล้ว ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสน บาทเลยทีเดียว นี่คือความเก๋ของที่นี่ นี่คือเป็นแบบ Concept Store Greek Designers นะคะ แทบจะทั้งเมือง Oia นะคะ ทั้งงานศิลปะ แล้วก็เสื้อผ้า แฟชั่นต่างๆ เนี่ย เป็นงานดีไซน์ทั้งหมดเลย คือเป็นงานศิลปะทั้งหมด อย่างนี้เป็นโซนของ Greek Designer ทั้งโซนเลย เดี๋ยวแอบเข้าไปดูข้างในนิดนึงดีกว่า นี่ร้าน Meteor นะคะ ใครที่รักในการถ่ายรูปต้องมาร้านนี้ ที่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหลังแหวนนี่หมดเลยก็คือบ้านต่างๆนะคะ ก็จะเป็นแบบสีขาวๆ ซึ่งสีขาวนั้นจริงๆมันมีที่มานะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะมันมีโรคโคเลราคือเหมือนโควิดในยุคนี้เลย แต่มันจะปวดท้องท้องเสียจนแบบตายอะไรอย่างนั้นอารมณ์คล้ายๆอหิวา ซึ่งเขาต้อง paint บ้านเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่ามันจะมีเป็นแบบเป็น limestone ที่มันกันเชื้อโรคได้ เป็นเหมือนแบบว่าฆ่าเชื้อไปในตัวว่าง่ายๆเขาก็เลย paint เป็นสีขาวตั้งแต่นั้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันสะท้อนกับแสงอาทิตย์ด้วย มันก็เลยทำให้แบบบ้านเรือนไม่ร้อนไม่เก็บความร้อนนะคะ เพราะว่าที่นี่ช่วงหน้าร้อนเขาบอกว่าร้อนมาก ร้อนมากๆเลย ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเมืองที่ สวยแล้วแหวนก็รู้สึกว่ายังมีความโบราณธรรมดาที่แหวนดูในรูปเนี่ยเรายังรู้สึกว่า เอ๊ะมันมันดูใหม่ไปไหมเพราะจริงๆเกาะเนี่ยโดนภูเขาไฟแล้วภูเขาไฟอีกพังแล้วพังอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใหม่เกือบหมดแต่พอมาเห็นแล้วเฮ้ยมันก็เป็นความผสมผสานของอะไรที่เป็นของสร้างใหม่ๆรวมทั้งยังมีซากปรักผักพังของเก่าๆหลงเหลืออยู่บ้างด้วยแล้วพอเอามารวมกันแล้วคือเก๋แล้วการเอางานอาร์ตงานศิลปะมาแบบใส่ในแบบตามร้านค้าต่างๆเนี่ยแล้วมองไม่เห็นวิวทะเลเอเจนแล้วก็คาลเดรานะคะสวยๆแบบนี้คือแบบ ช่วงหน้าไปไต่บันไดตะลุยลงเขาเที่ยวอามูดี้เบย์ทานอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนซีฟู้ดจับสดๆในร้านชื่อดังรวมทั้งไปชมจุดกระโดดน้ำที่หน้าผา The Eye of Saint Nicholas จะว้าวขนาดไหนอดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ